สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ เข้ามาแล้วต้องกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆ และข่าวสารทางด้านการเงินที่สำคัญที่น่าสนใจไว้ด้วยนะคะล่าสุดค่ะ มีลุ้นแจกเงินแรงงานประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม เป็นจำนวนเงินคนละ สี่พัน บาทเลย เรามาติดตามข่าวนี้กันเลยนะคะ ซึ่งล่าสุดรายงานข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน วิ่งวุ่นหารือรอบทิศ หาทางช่วยมนุษย์เงินเดือน จะแจกเงิน สี่พัน บาทหรือไม่ ยังไม่ได้ข้อยุติค่ะ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองห้าหกสี่ ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าหลังจากนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม หารือกับนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช หรือสภาพัฒน์ ตามคำสั่งการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เรื่องการหาแนวทางช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม จำนวน สิบเอ็ด ล้านคนนั้น โดยวาระหารือการช่วยเหลือยังไม่ได้ข้อยุติว่าจะมีรูปแบบการช่วยเหลือเป็นเม็ดเงินหรือรูปแบบอื่นๆ โดยเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม มีสหภาพแรงงานได้เข้าร้องเรียนที่กระทรวงแรงงาน และขอให้แจกเงินเยียวยา และมีการรับเรื่องดังกล่าวไว้ โดยนายดนุชาพิชยนันท์ เลขาธิการสภาพัฒน์ยืนยันว่ายังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะช่วยเหลือกลุ่มผู้เอาประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม อย่างไร แต่จะหาทางช่วยให้ได้เร็วๆนี้ อาจจะก่อนเดือนเมษายน โดยก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่านายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้อ้างว่ามาตรการเยียวยาแจกเงินให้แรงงานอยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม จะใช้เงื่อนไขเหมือนกับโครงการเราชนะ หรือการแจกเงินรายละ สามพันห้าร้อย บาท ถึง สี่พัน บาท ซึ่งต้องใช้เงินกู้เพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจประมาณ สี่หมื่น ล้าน โดยทั้งนี้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ของสิทธิประกันสังคมมีจำนวนกว่า สิบเอ็ด ล้านคน เป็นหนึ่งกลุ่มที่หลุดเงื่อนไขการพิจารณารับเงินเยียวยาในมาตรการเราชนะเดือนละ สามพันห้าร้อย บาท เป็นเวลา สอง เดือนจากรัฐบาลสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม คือ หนึ่ง แรงงานตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์ถึง หกสิบ ปีที่มีนายจ้าง สอง อยู่ในระบบบริษัทหรือพนักงานประจำ สาม มีการส่งเงินประกันสังคมทุกเดือนในจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างสูงสุดไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โดยปัจจุบันผู้ประกันตนในระบบที่อยู่ในกลุ่มกองทุนประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม จำนวนกว่า สิบเอ็ด ล้านราย ซึ่งผู้ประกันตนในกลุ่มนี้จะได้รับความคุ้มครอง เจ็ด กรณีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง กรณีเจ็บป่วย สอง กรณีเสียชีวิต สาม กรณีว่างงาน สี่ กรณีคลอดบุตร ห้า กรณีทุพพลภาพ หก กรณีชราภาพ และ เจ็ด กรณีสงเคราะห์บุตรค่ะ อย่างไรก็ตามการประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ปรับลดส่งเงินสมทบเหลือ เจ็ดสิบห้า บาท เป็นระยะเวลา สอง เดือน คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม ส่วนของนายจ้างยังคงส่งเงินสมทบร้อยละสาม หรือส่งเงินสมทบสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคมค่ะ โดยทางด้านกระทรวงการคลังชี้แจงว่ายังมีเงินกู้ หนึ่ง ล้านล้าน พอที่จะจ่ายเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม โดยสสค ชี้มาตรการเยียวยาแรงงานมาตรา สามสิบสาม เป็นเรื่องนโยบาย คาดว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน หารือกระทรวงการคลังในสัปดาห์หน้า ชี้มีงบจากพรกฉุกเฉิน หนึ่ง ล้านล้าน ในก้อนฟื้นฟูเศรษฐกิจ หากออกมาตรการใช้เงินส่วนนั้นได้ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองห้าหกสี่ นางสาวกุลยาตันติเตมิท ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยว่ากรณีที่กระทรวงแรงงานต้องการให้กระทรวงการคลังออกมาตรการเยียวยาแจกเงินให้แรงงานอยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม จำนวน สิบเอ็ด ล้านคน โดยใช้เงื่อนไขเหมือนกับโครงการเราชนะที่เป็นแรงงานสัญชาติไทยและมีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาท โดยจะให้แจกเงินจำนวน สี่พัน บาทนั้นยังมีเม็ดเงินจากพรก.กู้เงิน หนึ่ง ล้านล้านบาท ในส่วนของเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม หากจะออกมาตรการดังกล่าวก็จะใช้เม็ดเงินจากส่วนนั้น โดยอย่างไรก็ตามเป็นเรื่องของฝ่ายนโยบายที่จะต้องหารือร่วมกัน โดยคาดว่าภายในสัปดาห์หน้านายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจะเข้ามาหารือร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง โดยได้กล่าวว่าต้องไปดูว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะเข้ามาตรการอย่างไร ใช้เม็ดเงินเท่าไหร่ ซึ่งอาจจะแบ่งออกจากแพ็กเกจเราชนะ เหมือนกับแนวทางช่วยเหลือข้าราชการ อย่างไรก็ดี ในที่สุดผู้ตัดสินใจอนุมัติเม็ดเงินโครงการ ก็เป็นคณะกรรมการกลั่นกรองใช้จ่ายเงินกู้อยู่ดี แต่กระทรวงการคลังก็พร้อมจ่ายเงินให้ หากมีมาตรการช่วยเหลือที่ชัดเจนออกมาแล้ว และล่าสุดนะคะสำหรับข่าวการเปิดลงทะเบียนเราชนะ กระทรวงการคลังชี้ไม่ต้องรีบ เพราะว่าเปิดให้ลงทะเบียนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ แนะนำให้คนที่ยังไม่ยืนยันตัวตน คนละครึ่งเฟสสองบนแอปเป๋าตัง สามแสนราย หากเข้าเกณฑ์เราชนะ ต้องลงทะเบียนร่วมโครงการผ่านเว็บไซต์ทางด้านนางสาวกุลยาตันติเตมิท ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.
ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังนั้นเตรียมพร้อมเรื่องของระบบที่ใช้สำหรับเปิดลงทะเบียนโครงการเราชนะ ซึ่งให้เงิน สามพันห้าร้อย บาท จำนวน สอง เดือน ซึ่งเริ่มในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองห้าหกสี่ ไว้แล้ว โดยผู้ที่เข้าเกณฑ์ได้รับเงินสามารถลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ได้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ ซึ่งอยากขอให้ทยอยกันมาลงทะเบียน ไม่ต้องรีบ เนื่องจากไม่ได้เป็นรูปแบบใครมาก่อนได้สิทธิ์ก่อน เหมือนกับโครงการคนละครึ่งค่ะ โดยในครั้งนี้ได้ปรับปรุงระบบเพื่อแก้ไขปัญหาจากโครงการที่ผ่านมา ซึ่งเกิดความผิดพลาดในเรื่องการกรอกข้อมูล เช่นถ้าหากพิมพ์นามสกุลผิด ก็จะมีการแจ้งเตือนทันทีว่าพิมพ์ผิด ผู้ที่ลงทะเบียนสามารถพิมพ์ใหม่ให้ถูกต้องได้เป็นต้น แต่อย่างไรก็ตาม ขอให้ผู้ลงทะเบียนตรวจทานการกรอกข้อมูลให้ดีอีกครั้ง โดยเฉพาะชื่อที่มีสระร่วมด้วย เช่นน้ำ หรือชื่อที่ต้องใช้สระแอเป็นต้นส่วนร้านค้าและบริการขนส่งต่างๆ เช่นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง รถตุกๆ และรถแท็กซี่ สามารถลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมได้ เช่นเดียวกันกับประชาชน หรือจะลงทะเบียนที่สถาบันการเงินของรัฐ แล้วแต่สะดวกค่ะ ส่วนโครงการคนละครึ่งระยะที่สองที่เปิดให้ลงทะเบียน หนึ่งจุดสามสี่ ล้านสิทธิ์นั้น ปัจจุบันมีผู้รับสิทธิ์ แต่ยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังไม่ทันวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม จำนวน สามแสน สิทธิ์ หากมั่นใจว่าได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ จะต้องเข้ามาลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม เนื่องจากกลุ่มดังกล่าว จะไม่ได้นำข้อมูลไปตรวจสอบเข้าร่วมสิทธิ์โครงการเราชนะอัตโนมัติ เหมือนกับผู้ที่ยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังก่อนหน้านี้ โดยพร้อมกันนี้ล่าสุด ระบบได้เริ่มนำข้อมูลของผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมมาตรวจสอบในฐานข้อมูลแล้วว่ามีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะ ซึ่งถ้าได้รับสิทธิ์จะมีการแจ้งข้อมูลในแอปเป๋าตังอีกครั้ง ซึ่งทั้งนี้โครงการคนละครึ่งณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม มีผู้ใช้สิทธิ์แล้ว สิบสี่จุดสาม ล้านสิทธิ์ จากผู้ที่ลงทะเบียนทั้งหมด สิบห้า ล้านสิทธิ์ มียอดใช้จ่ายรวมอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบสาม ล้านบาท มีร้านค้าเข้าร่วมโครงการ หนึ่งจุดสอง ล้านร้านค้า โดยในจำนวนนี้เป็นหาบเร่และแผงลอยจำนวน สามแสน ร้านค้า ท่านที่เข้ามารับชมสามารถร่วมกันคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ